Service Design การออกแบบบริการ ในเรื่องของการออกแบบบริการมีความสำคัญในทุกธุรกิจบริการเลยนะครับ เรามาดูกันว่ามีรายละเอียดยังไงบ้าง เรื่องแรกเลยนะครับ เป็นเรื่องของความหมายการออกแบบบริการหรือ Service Design ก็คือเป็นการออกแบบกลยุทธ์ และวิธีการในการให้บริการลูกค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า และทำให้องค์กรเติบโตอย่างยั่งยืนด้วย อันนี้คือความหมายที่เราจะเห็นภาพนะครับว่าการออกแบบบริการนี้เนี่ยจะทำให้องค์กรนี้เนี่ยสามารถส่งมอบสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอน และทำให้องค์กรเติบโตได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเหตุผลทำไม การออกแบบบริการนี้เนี่ยจึงจำเป็นต้องทำนะฮะ เราลองนึกภาพนี้ดูนะครับ อย่างเช่นในการสร้างบ้านดีๆหนึ่งหลังนี้เนี่ย ไม่ใช่อยู่ดีๆช่างเนี่ยเดินเข้าไปแล้ว ลงเสาเข็มก่อสร้างได้เลย แต่วิศวกรต้องมีการออกแบบร่วมกับสถาปนิก และช่างก็จะดูแปลนบ้านเพื่อจะดำเนินการก่อสร้าง เช่นเดียวกันครับ ในการบริการนี้เนี่ย ถ้าเราให้พนักงานเดินเข้าไปให้บริการลูกค้าเลย แบบนี้จะมั่ว สิ่งที่ดีก็คือได้ service mind ของพนักงานที่เราเลือกไปดี แต่ว่ากระบวนการในการให้บริการนี้เนี่ยมันจะสับสนมันจะไม่แน่นอน ถ้าเราพูดถึงบริการนะครับ มันเป็นผลลัพธ์จาก กระบวนการก็คือกระบวนการคือขั้นตอนต่างๆ ที่ดำเนินงาน ดังนั้นเองนะครับ ในการส่งมอบบริการที่มีการออกแบบนี้เนี่ยก็คือการวางกระบวนการที่มีขั้นตอนต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ว่าเราจะให้บริการลูกค้าอะไรและอย่างไรดีนะครับ จะเป็นขั้นเป็นตอน ท่านลองยกตัวอย่างดูนะครับ อย่างเช่น เราเข้าไปในร้านกาแฟ เราจะเดินเข้าร้านดูเมนู แล้วก็ยืนรอคิว สั่งเครื่องดื่ม สั่งอาหารว่างที่เราชอบ แล้วเราก็จ่ายเงินรับใบเสร็จ แล้วก็รอกาแฟที่เขาชง รับเครื่องดื่ม จะนั่งหรือเดินออกจากร้านก็ได้ เพราะฉะนั้นขั้นตอนเหล่านี้เป็นสิ่งที่องค์กรจำเป็นต้องออกแบบนะครับว่าเราจะให้บริการลูกค้าอย่างไรดีในแต่ละช่วงเวลาที่ลูกค้าเข้าไปใช้บริการ สิ่งเหล่านี้มีการดีไซน์เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเองนะครับจึงเห็นได้ว่าการออกแบบบริการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในธุรกิจ เพราะมันจะทำให้องค์กรเติบโตได้ เราสามารถออกแบบเสร็จปุ๊บสามารถขยายสาขาได้ครับ เพราะว่าในแต่ละสาขานี้เนี่ยจะได้มีมาตรฐานในการดำเนินงานเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีการออกแบบ มันจะขึ้นตามอำเภอใจของพนักงานแต่ละคนแต่ละสาขา เพราะนั้นเราจะเห็นภาพนะฮะ โรงแรมชั้นนำทั่วโลก หรือร้านอาหารเขาเหล่านี้มีการออกแบบบริการด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเลยว่า เมื่อลูกค้าดำเนินการเข้าไปใช้บริการ พนักงานแต่ละคนจะทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ หรือเซเว่นอีเลฟเว่นก็แล้วแต่นะฮะเราเข้าไปใช้บริการ เพราะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นนี้เนี่ยพนักงานจะมีการดำเนินงานตามที่มีมาตรฐานที่กำหนดไว้โดยทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับ จากประสบการณ์ผมนะครับที่ทำงานเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการออกแบบบริการมามากกว่า 100 องค์กร เราพบว่านะฮะ สิ่งสำคัญเลยนะครับในการออกแบบบริการนี้เนี่ยผู้เกี่ยวข้องจะมีอยู่ 3 ส่วนใหญ่ๆด้วยกัน ส่วนแรกเลยก็คือผู้บริหาร ผู้บริหารจะเป็นกุญแจสำคัญนะฮะเพื่อจะช่วยส่งเสริมผลักดันให้การออกแบบบริการนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเห็นผลชัดเจน และกลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่มตัวผู้จัดการหัวหน้างาน คนกลุ่มนี้นะฮะเป็นคนที่ขับเคลื่อนให้สาขาแต่ละสาขานี้เนี่ยเดินหน้าในการให้บริการหรือขายนะฮะที่ทำให้เกิดกลไกที่ถูกต้องและก็เหมาะสม และกลุ่มที่3นะครับก็คือพนักงานผู้ให้บริการ เขาจะปฏิบัติตามสิ่งที่ได้ออกแบบไว้นั่นเองนะครับในการปฏิบัติ ถ้าถามว่า 3 กลุ่มนี้กลุ่มไหนสำคัญที่สุด คำตอบก็คือกลุ่มที่2นะฮะตัวผู้จัดการหรือหัวหน้างานในสาขานั้นๆ ท่านจะเห็นได้ว่านะฮะเราลองสังเกตได้เลยนะครับ เวลาเราเนี่ยเดินเข้าไปใช้บริการ หรือเข้าไปซื้อของนะครับ ร้านโทรศัพท์มือถือ หรือร้านบริการคลินิกอะไรต่างๆนี้เนี่ย ถ้าที่นั่นบริการดียอดขายก็จะดี และก็ตัวผู้จัดการสาขานั่นแหละ จะมีความเก่ง มีความโดดเด่นในการดูแลทีมงาน ดูแลลูกค้า จัดการให้สาขานั้นมียอดขายที่ดีได้ แปลว่าอะไร แปลว่าการออกแบบบริการที่ดีจะช่วยทำให้ยอดขายในสาขานั้นดีไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถขับเคลื่อนด้วยตัวผู้จัดการและหัวหน้างาน เขาเหล่านี้จะอยู่องค์กรนานๆ แล้วก็สามารถเทรนพนักงานที่เข้ามาใหม่หมุนเวียนต่อเนื่องได้นะครับ